สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว บี ที ซี หรือ Bitcoin นะ ใกล้หลุด สี่หมื่น อีกครั้งนะนะ ก็วันนี้ก็ โอ เอ็ม นี่ก็ร้อนแรงนะ บวก เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฮอตคอยบน Binance นะ โอ เอ็ม นะ อ่ะ มาดู บี ที ซี กันนะ วันนี้ก็ เอ่อ ลงไปถึง สี่หมื่นหกพันแปดสิบสี่ แล้วก็ก่อนดีกลับขึ้นมาแถวๆ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะ อ่ะ วันนี้ก็เหรียญก็ส่วนใหญ่ก็จะร่วงนะ นี่เขียวแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะ ลงเกือบ เก้าร้อย เหรียญนะ อ่ะ มาดู โอ เอ็ม กัน โอ เอ็ม นี่ก็ อ่า นี่นะ ขึ้นมาจาก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะ ขึ้นมานี่ ศูนย์ อ่า ตอนนี้ก็เกือบแก็บแตะ ศูนย์จุดสาม แล้วนะ วอลลุ่มก็บวกนี่ขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะ วอลลุ่มก็ขึ้นมามหาศาลเลยนะ อ่ะ มาดูกันนะ ฮอตคอยบน Binance บี ที ซี บี เอ็น บี ก็ยังยืนแข็งแกร่งที่ สามร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์นะ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะ บี ที ซี ก็ยืนตอนนี้ก็กลับมายืนแถวๆ สี่หมื่นเก้าร้อย นะ ลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ Ethereum อันดับ สาม นะ ก็อยู่ที่ สองร้อย สองพันสี่ร้อย นะ ลบ ศูนย์จุดห้าเก้า นะ โซโลเนียมก็หลุด เก้าสิบ ยู เอส นะ อยู่ที่ แปดสิบแปด นะ ไม่รู้จะดีดกลับหรือเปล่านะ ก็ทรงๆอยู่แถวๆเนี้ยนะ ลบ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์นี่ก็โอ้บวกต่อเนื่องนะ ขึ้นไปอันดับ ห้า นะ อยู่ที่ สิบห้าจุดหกหก นะ บวก ศูนย์จุดสามห้า นะ อ่า Metaverse Network นะ ก็อยู่ที่ สองดอลลาร์จุดสามเก้า นะ ลบ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ ศูนย์จุดห้าสาม นะ ลบ สองจุดแปด นะ Dogecoin หลังจากที่มีข่าวนะ ก็ ก็ขึ้นมาแล้วก็ร่วงลงไปนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม นะ ลบ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Litecoin ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ บวก ศูนย์จุดสี่เก้า นะ เอ ดี เอ อยู่ที่ตอนนี้ก็หลุด ศูนย์จุดห้า ไปแล้วนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะ อ่ะ มาดูฝั่งขึ้นแรงๆนะ ก็ โอ เอ็ม นะ โอ้ นี่ก็เกือบแตะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม แล้วนะ บวกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซี ที เอส ที นะ ศูนย์จุดสองสาม บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็ โอ้โห ฝั่งลบนี่ก็มาด้วย โอ เอ็ม เลยนะ แล้วก็ A เอ พี ไอ ไอ สาม นะ โอ้ ขึ้นไปแรงมาก แล้วก็ร่วงแรงตัวนี้นะ มาดู Hot ยู เอส เอ็ม Future นะ ซี ที เอ็กซ์ ไอ นะ บวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ แอล อาร์ แอล อาร์ ซี ตัวนี้เป็นอันดับสองนะ แล้วก็ตามด้วย โอ้ ตัวนี้นะ เอฟ อาร์ โอ เอ็น ไม่รู้มีข่าวอะไรนะ เห็นขึ้นติดติดกันนะตัวนี้นะ อ่า แล้วก็คอย M Future เนี่ยก็เป็น ลิงก์ลิงก์แล้วก็โอ้สลับกันลิงก์กับ Litecoin แล้วก็ บี เอ็น บี นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จังกดคลิกเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ Binance ไทยนะมาแล้วใครยังไม่สมัครสมัครได้นะ Binance หลักก็ยังอยู่นะ Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมาแปดปีกับเก้าปี โอ เค เอ็กซ์ มีระบบเทรด margin ดีที่สุดในโลก KuCoin เว็บต้นน้ำมีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม Gate LBank สายเกมโมบ็อกโลละครบิตคอยมาเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนใดๆการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย